โอเค น้องพาร์ทของน้องพีอีกรอบนะครับ แก้ตัวในเรื่องน้องพาร์ทเริ่มก่อนครับ
รู้สึกครับ ต่างสี่ได้คูณ เอาชินพลแบกขึ้นมือรับผ่านแล้ว
สตาร์ท รอคอเซปครับ คิทานิเดอร์ครับ แล้วก็ จ่าย3ครับเอ็กเซล เอาเทียมมาโดกับเทมานวายุขึ้นมือครับ
ครับ
อัพเวลเป็นเลเวล2พันเลยครับ
สตาร์ท อ รอ จ่ายสี่เนี่ย สกิลละอิมจินเพีย แดงอันตราชิลแดงม่วงฟ้า
เอาเลยครับ
ผ่านแล้ว
อาร์ตรอ คอสเทปครับ หนึ่งเป็น แล้วก็มีเซตเบิร์ดครับ จ่าย3ครับ ลากอิม a จินลง1ใบ ที่มาวายุครับ
ครับ
ผ่านเลยครับ
สตาร์ทคอ โร ชึบ ครับ จ่ายสองครับ ชินพลแบก ผ่านแล้ว
อาร์ตรอ คอสเทป รีเพส มีน ข้างไหนแดงม่วงฟ้าข้างไหนกันม่วงบ้างครับ
ข้างนี้ครับข้างนี้ครับข้างนี้เขียวขาวเหลืองครับอันตราชิว
โดน limit โดน limit ออกมาแล้ว
เพิ่มเลเวลครับ
ครับ
เป็นอันนี้เป็นเลเวล3 3ไหมไม่2อ่ะ3เลยแล้วก็ผ่านครับ
สตาร์ทคอ รอ จ่ายสองครับ บ้านแกะ เอ็นเฟสครับแล้วก็เข้าดอติดรอผ่าน
อืม
เด็กปะ
ไม่จวดด้วยเอฟเฟกต์ครับถือว่าเป็นการเข้าสเต็ปครับ
โอเคครับ start draw ก็ refresh โอเค จ่ายหนึ่งครับ Infinite Snake ครับผมแล้วก็ ผ่านครับ
สตาร์ท
มาในเลเวลสอง
โร ปรับชินพลแบบเวล3สายสองเทพมนาคีครับสกิลฟันเบิร์ดครับ
โอเคครับ
ครับ เข้าดอติดรอบผ่านเลยครับ
Start draw ของ step ครับ รีเฟซแล้วก็มี รถเขียวแล้วก็รถม่วงครับจ่ายสองครับ
ครับ
อ่านะต้องแบบนี้มิคิกามิครับลงมาซิลจากดีเซลครับแล้วก็ได้จนบัตร เพิ่มเป็นเลเวลสองครับ
ครับ
เลส ตัวนั้นมันสั่งห้ามตีตัวป้องกันแล้วก็มันสั่งให้ห้ามตีใช่ไหมครับ
สั่งตัวล้มล่างสองตัวห้ามตีครับตัวที่ล้มล่างอยู่สองตัวห้ามตีครับ
โอ้ โอ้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  เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่เป็นไรกันได้ เอ็นเต็ครับผม
ครับ
อ่า ผ่านเลยครับ
สตาร์ทคอ โร ตัวงูข้อสามทำอะไรได้นะครับ
ตัวนี้ ไม่กลับขึ้นมือกับไม่ถูกเด้งเข้ากองครับแค่มันนะครับแล้วก็เมื่อ ตายระเบิดตัวนอนครับ
ตายหรือเป็นตัวนอน ไม่ถูกตี
5 นาทีแล้ว น้องพีกับน้องพานี่ฟังคลิปแล้วใช่ไหมคือการแข่งพอมันเป็น16คนเนี่ยมันจะเหลือรอบละ15 นาทีนะอันนี้บอกก่อนนะครับนะ
ครับ
ได้ได้เด็กผมใช้แค่3-4 นาทีก็พอละ
เออเออ
สองสอง มีค่ะเอา5 เมตรจ่ายสามครับ
ครับผม นิ่ง
มือมีกี่ใบครับ
อะไรนะครับ
มือกี่ใบมือกี่ใบ
มือมีกี่ใบ
มือมีห้าครับอ้อมีหกครับขอพูด6 เมตร
ทำพอหกครับ
โดนเล่นแล้ว
เอาพี่โดนยกแบบเรื่อยๆแม่นเลย
ใช่แล้ว
แหมมีอันต้าชิวม่วงด้วยนะ
แน่นอน
ไม่ใช่อันต้าชิวดิไม่รับผลม่วงใช่ไหมตอนนั้นไม่รับผลของสีม่วงเลย
ใช่ครับเรื่องสามมันอันตราชิวม่วงครับ
ม่วงอยู่แล้วแล้วม่วงสองข้างเลยแล้วผมก็ตายแน่นอน
เฮ้ยอย่าพี่
แอทแทกครับตี
ไปครับ
งู
อย่าไปกลัว
มาเคาะศูนย์ขึ้นมือครับแล้ว
ลุกโคศูนย์ขึ้นมือแล้วก็ลุก
ครับ
กันครับ
ไม่แฟดครับ
ตอนนี้12,000ครับ
ครับ15,000ครับไม่แฟด
ตายโดดไหมตายโดดไหม
ตาย โดดดีแต่ว่าโดดตัวอะไรดี
โดดฮูมาดิฮูฮู
โดดงูเดี๋ยวงูก็โดนโดดขึ้นมือ
จริงเหรอโดนเหมือนกันใช่ไหม
โอ้ โดนทุกตัวไม่มีชิวกันนะนั้นไม่มีกันดีด
มี skill ตอนอัญเชิญไหมอะตัวไหนสักตัว
มีกันแค่ตัวเดียว อืม
โอเค ตีเอางูขึ้นมือครับแล้วลุก งูคอแปด
สองเจมใช่ไหมครับ
ถูกเกมครับอันต้าชิวเขียวขาวเหลืองเขียวขาวเหลืองม่วง15,000ครับ
ได้เวลาทำใจมันก็ดีได้เรื่อยๆใช่ไหม
ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆตราบใดที่มีตัวให้ยกนะ
ใช่ครับได้เรื่อยๆครับ ไม่ได้
ถ้าที่มีตัวสปีดให้ยกเนี่ยก็คือมันก็ยกตีเรื่อยๆอะ
กันครับ
ครับ ตีครับเอาเทพมันมาอยู่ขึ้นมือแล้วลุกครับ
สองเจมครับ รับครับ
อาตีครับแฟดไหมครับ
ไม่แฟดครับ
ไม่แฟดครับ
กันครับระเบิดตัวหนอน
ครับผมโอเคมี
ระเบิดไม่ได้เนาะ
ครับ
โอ้
ไม่ต่ำครับไม่แฟดครับ
ครับผมเอาเลย
12,000ซิมครับแฟดไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ครับ
รับครับ
ผ่านเลยครับคาดอฟเฟดอีกรอบจุดหนึ่ง
โอ้ยังรอดมาได้
สตาร์ท ตัดมาช้าเกิน
ฮูเลยพี่ฮู
เร็วครับ อืม อืมอืม ทำไงต่อ ไอ้สามครับ ภาษาโบราณแห่งมันร้าย
ย้ายเป้าได้
มันขึ้นมาช้าเกินไปอ่ะมันน่าจะมีผลอะไรแล้วตอนนี้
เยี่ยมใช่มันย้ายเป้าได้ถ้าย้ายเป้าได้มันขึ้นมีก็
โดนยกโดนยก
มีผล
ใช่มันพอได้ตั้งแต่ตอนที่จริงอ่ะคือมันควรจะขึ้นมากว่านี้ ครับผม
ได้เต็ม ที่ได้เต็มที่ได้เต็มที่ไม่เป็นไร
Attack step เลย Attack step เลยครับ
ครับ
ใช่ย้ายเป้าได้แต่ต้องเลือกตัวรับผลอยู่ดี ตีครับ ระหว่างซิล skill ก็รามี่ครับ ห้ามโดดงูใช่ไหม
ห้ามโดดงูไม่ว่าจากใน trash หรือจากใน drop
เนี่ยเราเป็นคนแบบนี้ไง ห้ามโดดงูแล้วด้วยนี่ ครับโดดเป็นรีโวทิก้ากับมีครับมีเคมีลงมาได้จั่วครับ
ครับผม
มีเคกามินี่คือจากในสุสานเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่แล้วก็รีโวทิก้าจากมือ ครับสองเกมถ้าจะสั่งการส่งหนึ่งเม็ดไปวอยครับ
อ่า แฟดครับใจหนึ่งครับทำลายสวิตพีพีที่มีสองสิ่งไม่หนึ่งตัวทำลาย
เอาเลยครับ สองเม็ดขึ้นไปโอเค
จากนั้นจวนหนึ่งกันต่อไหมครับ
ไม่ครับ
แฟดครับ
เอาเลยครับ
จ่ายสามครับเอาดิวที่เก้ากับใต้กล่องครับ
เต็มที่เลย
เต็มที่เลย
เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งมันเลือกเป้าได้
<laughs> ย้ายได้เหรอย้ายได้ใช่ไหม
ใช่ความสามารถการ์ดสปิริตหรือเมจิกที่มีผลกับ
อ๋อ
ก็เลือกเอาไอ้ตัวเทพจำแรงได้อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ผมจะเป้าได้ เอามาเช็คเล่นๆตัวนี้ย้ายเป็นใบนี้นะครับเป็นมิเคมิ
เออ เอานะ
อ่ะดีครับ
ขำๆแล้ว
ครับ
ได้คำๆแล้วใบที่หนึ่ง ไม่ติด
ไม่
ไม่ติด
ไม่ติด
สนุกละ
<laughs>
อ่าไม่แฟด
เป็นเกมครับ
ไม่แฟดครับ
เอาเลย
รับไรครับเหลือสี่
ตีครับหนึ่งเกมไม่มีอะไรแล้วเดือนหน้าก็รับอย่างเดียว
ไม่แฟด
ไม่ใส่ครับผม
รับไรครับเลยครับ เบอร์ซิลครับเอาที่เก้ากับใต้กล่องครับ
เลือกเป้าครับเป็นกีตาร์นี้เด็ก
โอเคครับ
รักรัก โอเค อะไรครับ
สตาร์ทครับคอ
ขึ้นยาเกินไป
บ้า บ้านะอันดับ23ของประเทศ
จบแล้ว ปกติ
จ่ายสองครับ
โอ้เด็กนี้ครับสามได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ
เอาในสามใต้กล่องครับ
<laughs>
สามตัวเรียนครับ
เอาเลยครับ
โอ้แก่ลงมาครบเลยเว้ย
ครบแล้วเขาครบทุกตัว สองเกมแล้วก็แตก
ได้ครับสองซิมห้ามบอกครับ
เน็กซัสใต้กองวะครับ
ครับ
ตัวที่มันขาวใช่เปล่าหรือผมจำผิด
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับที่มันของครับใส่กล่องได้ครับ
ตายครับตาย
อ๋อ
อ๋อคุณไม่เก็บ
แต่ก็โอเคนะก็ ชนะแล้วน้องพาก็ โอเคนะโอเคนะครับบ่อสวยของพีก็มาช้าไปนะครับของน้องเขาก็ ผัดกันลุกผัดกันรับ
มาช้าจริงอะ
<laughs> โอเคก็